เทคนิคนะคะให้บอนกระดาษด่างออกลูกง่ายๆแล้วก็ได้จำนวนเยอะนะ นี่เลยนะคะ ตัดใบออก เยอะๆเลยค่ะ ถ้าต้นเขาสมบูรณ์แล้วเขาก็จะให้ลูกแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เขาให้ลูกทั้งหมด หก ต้นด้วยกันนะคะ ก็คือเราตัดใบนะ ตัวนี้เราตัดใบออก นะคะ ให้เหลือแค่ สองใบเท่านั้นเองนะคะ มันก็จะทำให้ ตัวต้นแม่นะคะ นี่ เขาหาอาหารมาเลี้ยงลูกได้ง่าย เพราะว่าไม่ต้องไปเลี้ยงใบตัวเองนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นใหญ่นะ ก็คือใบเขาค่อนข้างเยอะเลย เราไม่ได้ทำการตัดใบไว้ ฉะนั้นการให้ลูกเขานะคะ ก็คือจะไม่ได้จำนวนเยอะเท่ากับต้นที่เราตัดใบนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ตัวเนี้ยค่ะ ป้อมก็สุ่มๆโคนไว้เพราะว่า ตัวที่เป็นปลายหน่อของไข่นะคะ มันโผล่ขึ้นมาบนดิน เราจำเป็นต้องเติมดินเรื่อยๆนะคะ ให้ให้มันมีบริเวณดินรอบโคนต้นนะคะ ตัวไข่เขาอะค่ะ เขาก็จะได้ขึ้นง่ายๆ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นเล็กสุดนะคะ แต่ว่าก็มีการให้ลูกนะคะ ค่อนข้างถี่ค่อนข้างดีเลยนะ ตัวนี้นะคะก็ทำการตัดใบออกเรื่อยๆค่ะ คือเราจะไม่เลี้ยงใบเยอะนะคะ เพื่อให้เขามีลูกนะ ทีนี้ นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ต้นเล็กสุดนะคะ แต่ว่าก็มีการให้ลูกได้ค่อนข้างดีแล้วก็เยอะนะคะ ตัวเนี้ยสูตรดินก็มีผลในการบำรุง ต้นแม่ให้มีความสมบูรณ์นะคะ ตัวไข่เขาก็จะ ให้ผลผลิตออกมาได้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 จำนวนค่อนข้างดีนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆดูนะ เนี่ย ตัวเนี้ยก็ต้องเติมดินเข้าไปแล้วนะคะ เพราะว่าตัวโคนมันลอยออกมาอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าตัวนี้คือฝนมันตกแทบทุกวันนะคะ ก็เลยตัวดินอาจจะโดนชะล้างออกไปนะคะ เดี๋ยวเราเติมดินให้เขานะคะ ตัวบริเวณไข่ที่อยู่รอบๆโคนต้นแม่เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นเองนะคะ เพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้กันนะ สูตรดินเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญ มันต้องมีความร่วนซุยแล้วก็ระบายน้ำได้ดีด้วยนะคะ ทำให้ตัวบอนกระดาษด่างเนี่ยเขามีความสมบูรณ์ในเรื่องในเรื่องของธาตุอาหารต่างๆ ปุ๋ยที่ใช้นะคะ ป้อมจะเน้นเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ป้อมเน้นในเรื่องของปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ในการที่จะบำรุงบอนกระดาษด่างของป้อมนะคะ นี่ค่ะ อ่า เรามีอยู่สามต้นนะ มีต้นใหญ่ ต้นเล็กนะคะ แล้วก็ต้นที่เราตัดใบออกต้นนู้นนะคะ ซึ่ง ตัว ต้นที่ตัดใบออกเนี่ย จะเห็นได้ชัดเลยนะ นี่ค่ะ เห็นไหม อยากได้ลูกรอบต้นแบบนี้ก็ไม่ต้องเลี้ยงใบต้นแม่แค่นั้นเองนะคะ เนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็คลี่ใบออกมาแล้วค่ะ มันแป๊บเดียวจริงๆนะคะ แค่ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ ในการตัดใบมาเนี่ยก็ใบใหม่เขาก็เปิดขึ้นมาแล้วนะคะ นำวิธีการนี้ไปปรับใช้กันนะคะ เคล็ดลับให้ต้นบอนกระดาษด่างมีลูกเต็มรอบต้นแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ